สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายปีกะ ซั่วสิแล้วการแล้วงานแล้วพี่น้องก็ได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เฮ็ดเองจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ บะหมี่น้ำตกหมู รสชาติน้ำซุปแซ่บพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ยายปีกินอยู่ประจำ มื้อนี้ข้าวเช้ากะนู่นล่ะจ้า สิสิเที่ยงแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เพราะว่าติดภารกิจหลายๆอย่างพี่น้อง มื้อเช้าตื่นมาไปเปิดร้านกาแฟ ก็บ่รู้ว่าจั่งใดทันได้เบิ่งกล้องวงจรปิดอยู่ คิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองนั่นแหละ เพิ่นเข้ามาในบ้าน สวนไอ้กระบองเพชรยายปีอยู่หน้าร้านระเนระนาดเลย <laughs> มื้อเช้าก็เลยไปจัดแจงอยู่ตรงนั้นเนาะ เทิงขายกับของไปเทิง เอ่อ จัดต้นกระบองเพชรอยู่หน้าร้าน พังไปเบิดพี่น้องได้จัดกระถางใหม่เบิดทุกอย่าง มาแซ่บๆนำยายปี ก๋วยเตี๋ยวจนว่าเส้นอืดเบิดพี่น้องเอ้ยมากินนำกันแซ่บๆ รสชาติได้ เมื่อยหลาย ซั่วสิจัดการหน้าร้านแล้ว คิดว่าคงแม่นแหละ บ่แม่นอย่างอื่นดอกแต่ว่าสิมีไผเจอเพิ่นแล้วก็สิย่างไปอยู่ข้างหน้าเพิ่นแล้วเพิ่นแล่นเข้ามาในร้าน พี่น้องคงเป็นแบบนั้นเพราะเพิ่นบ่เคยมาทำลายข้าวของดอกเพิ่นสิอยู่นี่ประจำ แปลว่ามีคนมาดักหน้าเพิ่น เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งกล้องอยู่ เพราะว่ามันสิเป็นแบบนี้เหตุการณ์ มีคนมาดักหน้าเพิ่นเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นสิแล่นขึ้นต้นกระบองเพชรยายปีเลย ปรุงเองใส่พริกเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บ <laughs> เพราะว่าพริกของเพิ่นสิเป็นพริกเผาก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้สิเป็นพริกเผาแซ่บ
อู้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 
ยายปีก็เป็นคนกินคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่เห็นเขาเจ้ากินแบบ มักหลายก็เลยมาเปิดช่องของตัวเอง
Face up. Face up.
แต่ก็กินบ่เก่งคือเพิ่นเนาะกินคำใหญ่คือเพิ่นบ่ได้แต่มักหลาย หลายๆคนที่เพิ่นสร้างรายได้ใน YouTube ที่ยายปีเบิ่งให้เพิ่นมาตลอดเนาะ <laughs>
ทำอะไร
ยายปีก็ขอเฮ็ดแบบ ส่ำเจ้าของกินได้พี่น้อง สิกินคือเพิ่นเพิ่นก็กินบ่ได้ดอก เอาตามที่เจ้าของกินได้ ความแซ่บความนัว <laughs> บ่ได้ลงหลายมื้อก็เพิ่งรู้เนาะจ้ะคันเราบ่ได้ลงหลายมื้อคือนาทีมันลด <laughs> แซ่บ <laughs> หลานนั่งหัวเราะ เขาปิดเทอม
โอ้
ไม่ต้องดีดมาหาย่านะโดนย่านะย่าเก็บนะ
ถ้าช่วยหาอย่างอื่นได้ อืม จะเป็น ซูเปอร์ฮีโร่อะไรดี
ย่าเผ็ด
ถ้าฉันไม่อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็น แต่นี้หรอ โอเคลองดูนะ โชว์นะ เออ ด้วย
โอ้แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
Tomato.
น้ำน้ำซุปเพิ่นแซ่บอีหลีพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนาะ
Tomato.
คันน้ำซุปแซ่บแซ่บทุกครั้งคันเจ้าใดเพิ่นเฮ็ดน้ำซุปแซ่บแล้วกินบ่เก่งแต่อยากเฮ็ดคลิปอยากมีช่องของตัวเองคันจ้างเนี่ยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวนี่ชามหนึ่งยายปีสั่งพิเศษเนี่ยคือสิเบิดทุกครั้งเวลากินแต่สิบ่เบิดสิเหลือหลายที่สุดก็คือกินข้าวผิดเวลานี่สิกินลงบ่ได้บ่คือกันเนาะบางคนเพิ่นกินข้าวหิวข้าวนี่กินเบิดทุกอย่างแต่ยายปีสิบ่ได้เลย
Oh,
คันกินตรงเวลาสิกินได้หลายคันกินผิดเวลากินลงไปบ่กี่คำยายปีสิเป็นอิ่มๆขึ้นมาเพิ่นให้หมูหลาย
ทุกทุกทุก
เพิ่งกินชาเขียว <laughs> ไปแล้วเกือบ
Oh, oh.
เกือบเบิดแก้วชาเขียวเฮ็ดให้หิวข้าวสิกินข้าวได้น้อยชาเขียวเฮ็ดให้อิ่มข้าวยายปีก็เว้าผิดสิกินข้าวได้น้อยพี่น้อง
ทุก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 
หิวแฮงหลายไปชงชาเขียวกิน <laughs>
ไหลดีทุกทุยเจ๊
ชาเขียวยายปีหอมแซ่บพี่น้องในร้านยายปีชาเขียวสิขายดีที่สุดคันโกโก้ของแบรนด์ที่ยายปีเอามาขายก็คือรสชาติได้แต่สิราคาสูงแหน่
โอ้โอ้โอ้
หิวข้าวแรงหลายมื้อเช้า ชงชาเขียวกิน เขาแต่พออิ่มเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็บ่เบิดในมื้อนี้ น้ำก็บ่เบิด ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายปี ขอบคุณจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนำนี้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า